เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน มาพบกับญาติโยมแล้วตามปกติ คราวนี้เข้าสู่ตอน ออกบรรพชาแล้วนะ ขึ้นเป็นตอนแต่ว่า ขึ้น เข้าสู่เนื้อหาของการออกบรรพชา ของพระมหาสัตว์แล้ว คำว่าพระมหาสัตว์นี่ไม่ใช่สัตว์ใหญ่นะ <laughs> ใหญ่เท่าช้างเงี้ยไม่ไม่ใช่นะ แต่ว่าเป็นคำเรียกขานของ พระโพธิสัตว์ เป็นคำเรียกขานของพระโพธิสัตว์ ใช้คำว่าพระมหาสัตว์นะ โอ้ย <laughs> เมื่อคืนนอนตื่น <laughs> นอนตื่นดึก เมื่อวานนี้ก็เหมือนกัน เมื่อวานนี้ สมองไม่วิ่งเลย พูดเบอร์เบอร์หน่อย เพราะเมื่อยแล้วก็โดนลม ลมมันปั่นป่วนแล้วก็ เลยทำให้มีอาการปวดเมื่อยจะเป็นไข้ ฉันยาทุกสี่ชั่วโมงเลย ยาสามัญประจำบ้านของเรานี่แหละ <laughs> ก็ได้ผลตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปพา ไปธุระที่กำแพง คราวนี้ก็เข้าสู่ตอน ออกบวชออกบรรพชา แต่จะไล่ไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะ อยู่มาวันหนึ่งนะ สมเด็จมหาสัตว์มีพระทัยอยากจะประพาสอุทยาน พระอุทยาน จึงตรัสเรียกนายชนะมาไปเตรียม ไปเตรียมราชรถเราจะออกประพาสอุทยาน นายชนะก็ ตกแต่ง พระราชพระราชรถอย่างดีเลยนะด้วยแก้วเจ็ดประการตลอดอะนะ เพราะว่าเป็น กษัตริย์ เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ พระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือพระราชาสุโธทนะเนี่ย ยิ่งใหญ่สุดแล้วในยุคนั้นตอนนั้น ทรัพย์สมบัติก็มาก เขาบรรยายไว้อย่างนั้นนะ ก็คือตกแต่งด้วย แก้วเจ็ดประการ แล้วก็เสด็จออกสู่ พระราชอุทยาน ก็ได้เห็นแล้วนะคราวนี้ เทพก็มานิมิต ให้เห็น เทวทูตทั้งสี่ ทั้งสี่ชนทั้งสี่ประการนะ อาการของคนทั้งสี่ประการ ไปเห็นคนชราก่อน ไปเห็นคนชราผมงอกง้อม ยืนไม่ตรงแล้ว หลังค้อมไปข้างหน้าถือไม้เท้า สั่นงันงกไปทั้งตัวแล้ว <laughs> นึกถึงสภาพเอาก็แล้วกันโยม คนถือไม้เท้าเดิน หลังง้อมสั่นงันงกไปทั้งทั้งตัวแล้วอ่ะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพราะว่า ถูก เลี้ยงดูและปิดกั้น คนแก่คนเจ็บคนชราคนตายบรรพชิตเนี่ย ห้ามเข้าใกล้ พระราชโอรส เป็นเด็ดขาดสั่งไว้แล้วเนี่ย ก็ไม่เคยเห็น ก็เห็นแต่นางสนมนางกำนันในแต่งตบแต่งตัวสวยงาม โหรีขับร้อง บันเทิง ด้วยกรรมด้วยเบญจกามคุณ ไม่เคยเห็นเห็นก็สงสัยก็ถามชนะว่าชนะ นั่นคืออะไร ชนะก็บอกว่าซึ่งชนะในเป็นนายสารถีคู่พระไทยตอนนั้นเป็นมหาดเล็กคู่พระไทยเลย ชนะนั่นคืออะไร ชนะก็บอกว่านั่นคือคนชราพระเจ้าค่ะ คนชรา เป็นอย่างไร คือชนะก็บอกว่าก็คือคนที่เกิดมาในโลกนี้ จะต้องมีความชราเป็นธรรมดา มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ไม่สามารถที่จะดำรงตน ให้แข็งแรงหรือว่าเป็น รูปร่างหนุ่มแข็งแรงอย่างนี้ได้ตลอด จะต้องเป็นคนชรา แม้แต่เรากระนั้นหรือ ชนะ ใช่พระพุทธเจ้าค่ะ แม้แต่ข้าพระองค์และก็พระองค์ ก็จะต้องเป็นสภาพเช่นนี้เหมือนกัน ก็เกิดความเบื่อหน่ายนะเกิดความเบื่อหน่ายแล้วเกิดความเบื่อหน่ายมีความสังเวชใจแล้วนะ โอ้ อันนี้ก็ พระราชบิดาทราบ ว่า พระราชโอรสนี้ เสด็จประพาสอุทยานแล้วไปพบ กับคนชรากับคนชราเข้า ก็สั่งกำชับเข้าไปอีก เพิ่มความเข้มข้นเพิ่มความเข้มงวดให้ให้หนักขึ้นไปอีก อย่าให้คนชราคนแก่คนเจ็บนี้เข้ามาใกล้ พระราชโอรสนี้หนึ่งกึ่งโยชน์เนี่ยห้ามมีเป็นเด็ดขาด แล้วเสริมนางสนมกำนันใน เข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกและให้แต่งตัว ประพรมด้วยน้ำหอมน้ำอบน้ำหอมอย่างดี เพื่อที่จะ ให้ พระราชโอรสนี้มีความ สนุกสนานบันเทิงใจมีความรื่นเริงบันเทิงใจในเป็นเป็นเบญจกามคุณนี้ให้ได้ให้อยู่หมัดนะกะว่าจะให้อยู่หมัดนะนะ <laughs> ญาติโยมก็ลองนึกดูนะ อะไรที่มันมากเกินไปเนี่ย มันก็ย่อมเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายได้เร็วด้วย เหมือนอย่างกับการ รับประทานอาหารของญาติโยมนี่ก็เหมือนกัน มีแต่พริกกับผักมีแต่พริกกับผักมีแต่พริกกับผัก เป็นเดือนเนี่ยเอาแค่เดือนเดียวเราเอาแค่เดือนเดียว ก็เบื่อหน่ายแล้วนะเบื่ออยากจะฉันหมูฉันปลาบ้าง อยากจะมีอาหารอย่างอื่นบ้างอยากจะมีมังสะบ้าง แต่พอมีมังสะบ้างเข้ามาปุ๊บมากๆมากๆเข้า ก็นึกถึงพริกถึงผักอีกแล้ว <laughs> ถึงพริกถึงถึงพริกถึงผักอีกแล้วนะก็มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนได้เราเนี่ย นี่แค่แค่เรา อยู่ในลักษณะ ที่เลือกได้อย่างนี้นะ แต่พระองค์เลือกไม่ได้คือต้องอยู่อย่างนั้นน่ะ อยู่ในปราสาททั้งสามฤดู ไม่ได้เห็นโลกภายนอกเลย มีแต่นางสนมกำนันในเป็นแสนน่ะแต่งตัวห้อมร้อมพร้อมงามงดงามไปหมดน่ะ ความเบื่อหน่ายก็ย่อมมีเช่นเดียวกันกับพวกเรานี่ก็เหมือนกัน <laughs> เอาในที่สุดก็ กลับเข้าสู่พระปราสาท แล้วก็สะสงทรงสุคนธรสอาบน้ำ ในสระโบกขรณีประดับตกแต่งเป็นที่เรียบร้อยแต่งสงองค์ องค์ทรงเครื่องอย่างดิบอย่างดีด้วย เทพ ด้วยเทพ อ่าท้าวสักกะอีกแล้วนะ <laughs> พระอินทร์อีกแล้ว เดือดร้อนถึงพระอินทร์อีกแล้ว ก็ทางสั่งท้าวเวสบัญชาให้ท้าวเวสสุวรรณ มาประดับตกแต่ง ทรงองค์เครื่องให้กับ พระราชโอรส เป็นช่างกระบอกทำตัวเป็นช่างกระบอกมาเลย พันศีรษะด้วยผ้าพันด้วยผ้าทิพย์เนี่ยหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพันรอบ หนึ่งพันชิ้น ที่ศีรษะ ซึ่งพระราชโอรสได้สัมผัส กับช่างกระบอกแล้วก็ทราบว่าอ๋อนี่เป็นเทวดาแปลงมาทราบโดยทราบโดย โดยโดยพระองค์เองอ่ะอ๋อนี่เทวดาแต่ว่าไม่ทราบแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าเป็นท้าวเวสสุกรรม เห็นไหม เทวดาพระอินทร์ทั้งหลายก็จะคอยดูแล อยู่เรื่อยๆอ่ะอยู่ตลอดอ่ะไม่ใช่เรื่อยๆอยู่ตลอด เหมือนกับใคร เหมือนแหมจะพูดไปก็จะเหมือนกับที่วัดภูม่านฟ้าก็มีหลวงพ่อแดง ก็ ถ้าโยมอยากจะรู้เป็นอย่างไรก็ ลองไปเปิดดูในคลิปของหลวงพ่อแดงวัดภูม่านฟ้านะ ซึ่งจะสร้างปราสาท สมบัติของพระมหาจักรพรรดิ อันยิ่งใหญ่ที่สุด ให้เป็นให้เป็นพุทธศาสให้เป็นศาสนาสมบัติของพุทธศาสนา เอาตอนนี้ก็สิบนาทีขึ้นไปแล้ว ตอนช่วงนี้ก็คงจะต้องขอความสุขความเจริญ จงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร